ข่าวใหญ่วันนี้ต้องตามกันกรณีบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดและ คิว อาร์ โค้ด นะครับจนนำมาสู่การแถลงข่าวของกกต.เมื่อช่วงเวลาบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะครับยืนยันว่าเรื่องกระบวนการในการที่จะแยกต้นขั้วกับบัตรเลือกตั้งนั้นเป็นการแยกออกจากกันครับไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้นอกเสียจากว่ามีคำสั่งให้นับคะแนนใหม่ถึงจะสามารถที่จะเริ่มต้นกระบวนการในการที่จะสืบได้ว่าใครเลือกพรรคอะไรนะครับซึ่งวันนี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ทางนายธนรัตน์เกื้อวัฒนาพันธ์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบไอทีตั้งข้อสังเกตว่าในบัตรเลือกตั้งสีชมพูที่ให้เลือกสสบัญชีรายชื่อมีบาร์โค้ดครับคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นเนี่ยด้านล่างของบัตรสีชมพูที่เราไปเลือกตั้งกันเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพอสแกนบาร์โค้ดดูพบข้อมูลรูปแบบคล้ายคลึงกับเลขบัตรเลือกตั้งที่ปรากฏอยู่บนต้นขั้วจึงตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะใช้เชื่อมโยงได้ว่าบัตรนี้ คนลงพรรคอะไร
อืม
เลือกพรรคอะไรคือไปตรวจสอบได้ครับคือวันที่เราไปเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการเซ็นชื่อใช่ไหมพอเซ็นเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะฉีกบัตรเลือกตั้งให้กับเรา
ค่ะ อืม
พอฉีกบัตรเลือกตั้งเสร็จปั๊บเราเข้าคูหากาไปปรากฏว่าไอ้บัตรเลือกตั้งที่เรากาไปเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ด้านล่าง
ค่ะ
แล้วพอไปตรวจสอบสแกนดูเนี่ยเชื่อว่ามันจะไปตรงกับต้นขั้วที่เราเซ็นชื่อไปก่อนที่จะรับบัตรมันก็เลยเป็นเหตุผลทำให้เกิดความกังวลว่าเอ้าแบบนี้ก็รู้หมดสิว่าเราเลือกพรรคไหนเบอร์อะไร
การลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจะไม่เป็นความลับอย่างนั้นหรือมันได้ด้วยเหรอ
ใช่
เราเลือกใครมันต้องเป็นความลับสิ
ใช่แล้วครับและไม่ใช่แค่บัตรสีชมพูบัญชีรายชื่อเท่านั้นบัตรสีเขียวที่เลือกสสเขตก็ปรากฏว่าไปเจอ คิว อาร์ โค้ด ครับด้านล่างซ้ายครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เป็น คิว อาร์ โค้ด อยู่ในบัตรเลือกตั้งเหมือนกันเรื่องนี้คุณธนรัตน์โพสต์ภาพบัตรเลือกตั้งพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าแค่รู้บาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งก็รู้ว่าต้องไปค้นสมุดเลือกตั้งเล่มไหนเพื่อหาต้นขั้วซึ่งนำไปสู่ข้อมูลผู้กาบัตรเลือกตั้งใบนั้นและบาร์โค้ดก็สามารถรู้ยันเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลของเราได้เลยครับปรากฏว่าในโลกโซเชียลคนก็ให้ความสนใจแชร์โพสต์ของนายธนรัตน์ไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว หลังจากนั้นหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็น อย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกกอดีตกกต.ก็มีการโพสต์บอกว่าคณะกรรมการอาจกำหนดให้มีรหัสหรือเครื่องหมายเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษในบัตรเลือกตั้งเพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัตร ไม่ใช่เพื่อตรวจสอบย้อนหลังว่าบัตรใบนี้มาจากเล่มไหนเลขที่เท่าไหร่ถ้าบัตรที่กาแต่ละใบมีรหัสตรวจสอบย้อนหลังไปถึงเล่มที่เลขที่จะรู้ได้ว่าใครเลือกใครทันที แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะว่างานจะงอกหรือเปล่า หรือจะเป็นอีกเรื่องที่ได้ย้ายที่นอน เช่นเดียวกับทางด้านนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี อดีตสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย โพสต์ชี้บอกว่าหากบัตรทุกใบสามารถสแกนบาร์โค้ดตรวจสอบย้อนหลังได้ จนถึงต้นขั้วที่มีรายชื่อว่าใครเป็นผู้ลงคะแนนงานช้างเข้าเต็มๆตัวใหญ่ขนาดนี้จะมุดออกรูไหนยังนึกไม่ออกเลย
ด้านนายรังสิมันต์ โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้โพสต์ระบุว่า ต้องมีคนติดคุกจากการจัดเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งหมดนี้เกินไปแล้วเช่นเดียวกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเมื่อวานท่านก็ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับโพสต์ระบุว่าถ้าเป็นจริงกกต.ต้องติดคุกกรณีกกต.ทำบาร์โค้ดและ
ค่ะ
คิว อาร์ โค้ดติดไว้บนบัตรเลือกตั้งกกต.ส่อทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรงมีโทษจำคุกนะครับแต่มีอีกหนึ่งมุมมองครับจากคุณณัฐนันท์กัลยาสิริหรือว่าทนายบอลผู้สมัครสสกทมเขตสิบหกพรรคภูมิใจไทยครับบอกว่าเหตุผลที่กฎหมายกำหนดให้การเลือกตั้งต้องลงคะแนนลับเพราะต้องการให้ผู้ใช้สิทธิมีเสรีภาพในการลงคะแนนอย่างแท้จริงครับเรื่อง คิว อาร์ Code ถามกลับว่าทำให้การลงคะแนนไม่เป็นความลับหรือไม่ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการลงคะแนนหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่ก็รู้ได้ด้วยตัวเองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ยังเป็นการลงคะแนนลับตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอยู่ไม่มีเหตุอะไรให้เป็นโมฆะครับนี่ก็เป็นในมุมของทางทนายบอลคุณณัฐนันท์นะครับขณะที่นายปฐมอินทโรดมผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีและกรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้โพสต์ Facebook ค่อนข้างยาวเลยนะครับประเด็นก็คือเรื่องของ คิว อาร์ Code กับบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งนี่แหละครับนะทางคุณปฐมบอกว่าความรู้สึกมาก่อนเหตุผลเสมอเรากลัวว่าระบบจะรู้หมดแม้กระทั่งว่าเราเลือกใครการตั้งคำถามกับกกต.ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกครับนั่นคือสิทธิของประชาชนแต่สิทธิในการสงสัยก็ไม่ควรกลายเป็นการด่วนตัดสินก่อนจะพิพากษาใครควรเข้าใจกลไกทั้งระบบให้ครบเพราะบางสิ่งที่ดูน่ากลัวบนผิวกระดาษอาจเป็นเพียงกลไกควบคุมเอกสารธรรมดาที่ซับซ้อนกว่าจะใช้เป็นเครื่องมือติดตามคนได้จริงๆครับ
อืมนะคะแล้วก็หลายต่อหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมองดูเนี่ยมันก็มีสองมุมหรือเปล่าหรืออย่างไรนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ